เอาที่
สวัสดีครับรายการ Garfield TV นะอืม
ทำแม่งเอ้ยได้เอาเอาทำแม่ง
อ่าวิ่งเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย ไอสัตว์ปูนไอสัตว์ปูน ใครวะไอปูนทัวร์ ฆ่าไอคนเดียวนี่แหละ ปูน เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยปูนตายแล้วหนึ่งตัวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ปอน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 
ได้ปอน
ถึงปะวะ
ปอน
ถึงปะวะ ไอ้ไอ้ไอ้ขี้โกง
ไอ้ฟันได้ไงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้วินขี้โกงฟันได้ไง
อีโกเอามอบมอบมอบ
วินมอบเลยวิน
เอาต้องเหลือ ต้องเหลือไอ้นี่อ่ะสองหนึ่งอ่ะ
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
หนึ่งนาที
ไม่บอกกูละ
วิ่ง วิ่งวิ่งไล่ฆ่าเออวิ่งไล่ฆ่า
ไอ้ปอนเอามามากับกู กูจะมา
อ๋อไม่ปูนปูนมาปูนมา
นี่ไม่มอบอ่ะ
มามอบเลย
ไม่รู้มึง
วินมามอบก่อน
เอามึงทำกันเลยมึงทำกันไปเลย ไอ้ปูนเอาเร็วๆดิเออได้เลยไอ้ปอนได้
ไอ้ปอนไหนกูไปแล้ว
ไอ้ปูนมาดิปูน
นั่งอยู่ไหนกันวะ
อ้าวรั่วได้ไง
เอาลงไป ลงดิลงดิเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลงเลย โอ้ยโอ้ยหงาย
ตายเลย เหี้ย กูตาย
เฮ้ยไอ้ปอน
กูตาย
เฮ้ยมันขึ้นไปแล้วอ่ะ แอบ
เฮ้ย ระเบิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย แอบ แอบ
เชี่ยกูขึ้นไม่ค่อยเป็นอยู่ด้วยดิ
คือมันขึ้นไปดิ พังก่อนพังก่อน
ขึ้นไม่ค่อยเป็นอะ
กูชอบพัง
ขึ้นไม่เป็นขึ้นไม่เป็นเดี๋ยวดูมันขึ้นไม่เป็น
ขึ้นไงวะ
เอาเอาเอือ
อ่า
อ้าว
อ่าตาย
เป็นไงเป็นไง
มันดันตูดกูไอ้สัส
เร็ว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 
มึงอยู่ไหนปูนกูฆ่ามึงคนเดียวอะ
อียังไม่ได้วะ
ปูนกูจะฆ่ามึง มึงเป็นตัวเลยไอ้วิมไอ้วิมไอ้วิม
ไปแล้ว วิ่งเลย
สัตว์ไอ้วินไอ้โฟนโฟนดักหัวดักดัก โฟนบอกให้กูขอให้มึงดักไง
นี่ไง
งั้นมึงไม่จับเหรอ
ไปก็หมดแล้ว
มึงไม่จับเหรอมึงไม่จับมึงไม่จับ
อ้า
เอาฆ่าตัวเองตายด้วย ตัวหนึ่งอ่ะโฟน
แต่ปูน
กูต้องแอบเดี๋ยวกูแอบให้กูแอบ
รู้สึกว่า
ตามหมดยังฝันนะ
ตายหมด
เปิดแล้วนะ
เออ
มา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 มึงมา มึงมามึงมา เอ้า
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ควาย
โง่
กูไม่รู้
มึงโดนแน่กูจะฆ่ามึงปูน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปูนมึง
วิม
ตัวอื่นค่อยสนตัวนี้ก่อน
วิมเอาเบิ้ลไอ้เหี้ย
คนนี้โอ้ยโดดก็ไอ้เหี้ยแล้วกูไอ้เหี้ยแล้วกูไอ้เหี้ยแล้วกู
เอือ
เหี้ย
เอือ
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
เฮ้ย
เหี้ย
ทางตันไอ้ปอน
ฟันไม่ถึง
ไม่หลอก
ฟันไม่โดนอ่ะ
ไม่หลอก
ฟันมันไม่โดน
วิ่งวิ่งขึ้นมาแล้ว
บนดักล่าง
แม่งวิ่งเร็วชิบกาย
เหี้ย
ปู
สัตว์
ไอ้ปูขึ้นไงวะ
เก่ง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 
ไอ้ปูขึ้นถูกปะวะผิดที่ค่ะ มันขึ้นตรงไหนปูไอ้ขี้ไฟ
เอาล่วงล่วงแล้ว เอาเอาเหลือ
เย้
เออตาย
เหลืออีกหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยวอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
จะตายไอ้ปอนจะตาย
แน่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 
เอ้ยเข้าข้างหลัง
โอ้โหเยอะดิ โอ้
เอ
อ่
โห
อ
า
จัดหนักจัดเต็มจัดหนักจัดเต็ม
เป็นไงครับ
เป็นเหี้ย
ตาสุดท้ายตาสุดท้ายสองตัวตาสุดท้ายสองตัวเป็นไงเออ
ไอ้บอลมาบอลมาบอลมา โอ้ช่างแม่งนี่ ทำได้หรอ
เอาไปเอาไปอะไร ไปอะไร กูไอสัตว์มึงคนเดียวสกินเนี้ย
อุ้ยบอลมา
ใจเอ๋ เฮ้ยฟิวหลังหลัง
ใคร
พี่เคียขึ้นไม่ได้
เฮ้ยกระตุก
เออกระตุกเหมือนกูเลย ไอสัตว์ปูนไอ้ปูนเหี้ย กูไม่ฆ่าแม่งก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ปอนไอ้เหี้ยปอน
เอาเชี่ยปอนกูตีไม่ได้ ไอ้ปอน ขึ้นขึ้นได้ก็ต้องขึ้นได้เอาปอน
อุ้ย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 
โอ้ย
ไอ้เชี่ยขึ้นไม่ได้
ปูดปูดหลังหลังไอ้วิว
ใคร
โอ้โห
หลังใคร หลังใคร
ตายแล้ว เร็วๆครับได้เวลา
เยอะใกล้เวลาแล้วว่ะโฟน
มีระเบิดไหม
บอกปุ๊บ
เหลือยี่สิบวิสุดท้ายอ้าว
อ้าวกูตายด้วย โฟนมึงตายมึงไม่รอด
มึงคิดว่ากูสู้ปอไม่ได้หรอ
อ้าวล่วงไอ้เหี้ย
ใช่ สู้เลยสู้เลยปอนสู้เลย
อะโถหนีกูเนี่ย
ปอนกูเองสู้สู้เลย
หนีกูก็เงี้ย เฮ้ยหายไปไหนวะ
นี่กูนี่กู
ในจริงมึงเข้ามาเออ
ระเบิดตาย
ไม่ให้มึงเข้ามาไม่ใช่ระเบิดไอ้เหี้ย
มาเลยปอน
ระเบิดบัคเขาบอกไอ้สัตว์ปาทะลุกำแพงไอ้เหี้ย
ให้มึงเข้าแม่งปาระเบิดมาหากูเลย
ดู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 กูให้ดู
แอะแอะสวัสดีค่ะสวัสดี
โอ้ย
เอ๊บ
อ้าวตายใช่ไหม ปลาระเบิดเอาไม่ออกมาปลาระเบิดนะอ๋ออ๋อ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อ่า
เออ
ตายเลย
ไอปอนอยู่ไหนวะ
เชี่ยมันเกลียน
อ่าอ่าอ่า
แม่งขึ้นไปอีกอะ
อ่า
กูเอฟมึงขึ้นดิ
อ่าอ่านี่นี่นี่ เอ้ยโฟนปะไอ้เนี่ยแพ้กันแล้ว งั้นขึ้นตรงเนี้ยเอาโฟนเนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปกูได้ไง
เอ้ย ไอ้ฟันกูได้ไงเนี่ย
ได้เลย
เอาฟัง
อ้าว
ก็เลยไม่กลัว
คนเดียว
กูลืมไป
ต่อทีเองเพื่อน
อุ้ย
โอ้ยหมวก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 
สองทีนึงนะเพื่อน
หลุดแล้ว
ไปแล้วเอาล่วง
เฮ้ยมาตก
เอา เฮ้ย
เฮ้ย
เอือเอือ
สองเพื่อนสองทีนะเพื่อนเพื่อนสองทีนะเพื่อน
เฮ้ย
คือครั้งเดียวตาย
งอยฟันกูวะ
ถอย
เอาไอ้ไอ้ปอน
อ้าว
อะไรของมึง
เธอหนีอีสัตว์
ควัน
ฟันกู
เลือด
เฮ้ย
อีกอย่างเดียว
มึงเหลือเท่าไหร่วะ
สาม
เหลือสาม
โอ้ย
ทำดานสองทีก็ตายแล้วไอ้เหี้ย เอ้ยแม่งขึ้นไปแล้วว่ะ
ไอ้
เอาไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่บนกันเต็มเลยว่ะโฟน ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้ปอนล่วง
ขึ้นบนขึ้นนี่บอลขึ้นโชว์เลยอ้าว
เฮ้ ย
แหละ
ไอ้เอาตกใจกันเอง
เอาเฮียไม่โดด
อะไรอะไรอะไร
เว้ย
เหลือไอ้เนี่ยตัวหนึ่งอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ทำไม่ฟันกูไม่รู้เลยนะเว้ยไอ้วิม
ป๋าแม่งเลย
โอ้โหแม่เขาไปเอาหน้า
อ้าว
เฮ้ยโอ้อ้าว
แล้ว
ไอ้ปุนมอบไอ้ปุนมอบ
เอาเกมทำอะไรเกม
อ่า
อ้าว
เอ้ยยังไม่ถึงหนึ่งนาทีนะปูนมึงโกงเหรอไม่ได้เลย
โอ้ยเหี้ยอะไรกูเหลือคนเดียว
ไม่ได้เลยมึง
เราต้องเก็บเอาระเบิดไว้
กูต้องเก็บระเบิดไว้ก่อนนะเนี่ย
ไปแล้ว
กูไม่เห็นใครเลยตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยมาแล้ว
กูไม่เห็นใครเลย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยติดเอาหาย
เฮ้ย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  ไอ้เหี้ย
เหี้ยตายแล้ว อีกตัวหนึ่งหายเอาไอ้ปอนหายปอน
อ้าว ทำไมไม่ขึ้นนี่แล้ววะ
ได้ต้องดักดักไอ้อ่อนดักไอ้อ่อน ปอนมันเดินตะเดินตะเวนดิ
ได้เลย
อืมกูเดินด้วย
อ่ะ ไม่ใช่ดักฟันกูอยู่นะเว้ย
ไม่ใช่ไงมันกันไหนวะ ไม่
ไม่มีแบบฟังมันนะ
ไอ้ฝั่งเราดูฝั่งเรา
เฮ้ยเฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เห็นใคร มึงเห็นโต๊ะมึงมึงเห็นศพเปล่า
นี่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  นี่นี่ไม่ศพไม่ศพศพเดินได้เนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยมันขึ้นมาอีกแยะ กูขึ้นมาให้เป็นอยู่
เอ้ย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 เดินมาแล้วเว้ย
โอ้ยแหลกแหลก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหมวกหลุดแล้วว่ะเฮ้ยหมวกหลุดแล้วว่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพันบวก อุ้ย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 เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว
อาปลาดาวเลย
อ้าวกูตายได้ไงวะเนี่ยเหี้ยกูเลย เหี้ยแม่งแหลก เกมแม่งกระตุก ฝากเหยื่อ ไม่ได้แล้วต้องหนึ่งนาทีนะเว้ย ไม่เห็นเลย
ฮัลโหล อึ๊บ
ไอ้ปอน
ไอ้โฟนขึ้นต้องเวยแต่ว่าปูน
เนี่ย
บอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น
เอ้ยขึ้นไงวะ สอนกูขึ้นหน่อยดิ สอนกูขึ้นหน่อย จะสอนกูไม่สอน สอนไม่สอน
อะไรนะเปิดขวานในตัน
รู้ได้ไง
เฮ้ย
เอามึงตาย
เฮ้ย
เอาเกิดตัน
มึงก็แอบตรงนี้จังเลยเขารู้หมดแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยระเบิด ไอ้สลัด
อุ้ยบอล
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
บังกูทำไม
เอ้ยหนึ่งนาทีนะเอ้ยหนึ่งนาที
หนึ่งนาทีแล้ว
เนี่ยมึง
ยังยังยังโฟนไอ้ปูนยังก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวกูสอนเดี๋ยวกูสอนเดี๋ยวมึง
ที
อ่า
ฟันเดี๋ยวมึงฟัน
อ่าก่อน
ดูมึงดูมึงดู
มันทำไม่เป็นหรอก
อ่าอ่า
เออ
มึงมึงเอาไปดัดเล็งตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ยบนเนี้ยอย่าอย่าเล็งตรงไม้เนี่ย
เออ
เล็งข้างบนแบบนี้ไว้
ฆ่าเลยโฟนมันรอเวลาหมดไอ้สัส
เออ
เนี่ย มึงกระโดดเนี่ยเล็งข้างบนแล้วแหละ
โฟน
มึงก็ปั๊บ
โฟนมันรอเวลาหมด
อ๋ออย่างนี้นี่
เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่
มึงตายแน่
ไหนไหนไหนลงลงวิ่งลงวิ่งดิ ไหนไหนกูไม่รู้ไม่รู้ดูไม่ทันว่ะ
เออดูไม่ทันเนี่ย
ลงไปดิลงไปดิเร็วดูไม่ทันดูไม่ทัน
ดูไม่ทัน
ยังไหนวะ
ใครเดินมาโอ้ยสัส
ไม่ได้ไงวะ กระโดดกูยังโดดไม่ได้เลย
กระโดดไอ้ควาย
เอ้ยมันได้ข่าวได้เวลาฆ่ามึงแล้ว
ไอ้ควายกระโดดดิ
เฮ้ยโดดเออว่ะ โคตรสูงไอ้สัส
เนี่ยกระโดดไปเนี่ย
สุดยอดสุดยอด
ไม่เป็น มาสอนใหม่มาสอนใหม่ดิมาสอนใหม่ดิ
เมื่อกี้
มาสอนไอ้ปูนมาสอนกูดิ
ของดีมีครั้งเดียวไอ้สัส
ไม่ตอดมึง
นี่เราต้องเล็งเหนือไม้ครับแล้วก็ แวบอ้าวเยี่ยมไม่โดน เล็งเหนือไม้อึ๊บ
มึงไปโดดติดกับตรงเนี้ย
ไหนวะ
อ่าทะลึ่งสาหน้าอ้าวไม่สอนได้แต่
ตรงนี้ สอนแล้ว ฆ่ามึงก่อนเนี่ยแหละ มึงเก่งสุดในทีมแล้วไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย
เอ๊ะ
เอื้อ
มันเก่งสุดในทีมเว้ยโอเคสบายใจแล้วไอ้โฟน อ่า
จินตนาการจินตนาการ
โฟนต้องฆ่าไอ้ปอนก่อนเลยมันเป็น มึงตายแน่ เคลียร์ระเบิดตัวเอง
ตำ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 โดนมา
นี่ นี่เฮ้ย
นี่นี่ นี่นี่
โลกกูดิ
เฮ้ยไอ้ปูนปูน ปูน
ฮะ
จบตอนนี้เราเล่นอีกตังนะ
เล่นอะไรกัน
อีกแค่สามวินอีกแค่สามวิน
เฮ้ย
สามวินสามนาที เดี๋ยวขอไปพา
น่ะเว้นไง
เฮ้ย
พาไปเล่นอีกด่าน
ไป
เฮ้ยเฮ้ย อ้าว
แม่งไปไหนแล้ววะ
เอ้ยเอ้ยกระตุก
กูปานะเว้ยกูปาไม่ลงมากูปานะเอา
เย่
ระเบิดควันนี่ท่านมึงหลอกมึงได้หรอ
เอ๊ะ
มันตายไปยังวะ
ยังยัง
อ้าว
ขึ้นไงวะ
ถึงเวลาที่พวกมึงจะต้องตาย
มึงหรือกูมึงหรือกู
ถึงเวลาที่พวกมึงตาย
มึงขึ้นให้ได้ดิ
ตายที่โดนมาอุ้ย
เอ้ย
เอ้ยร้อนตกลงตก
บ๊ายบายปอน
ขึ้นไม่ได้วะ
อุ้ยไม่ตาย
โอ้ย
ว้าเลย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 
จินตนาการ
เอ้ย
ร้อยลงมาร้อยลงมาบวนมึงใกล้กูเลือดเหลือยี่ห้าเองวะ เอ๊ะ
เอาว่าวเฮ้ยมีฟันแค่นี้
มึงเคี้ยวว่าวหมดเลย
ควายตายแล้ว
ตายตายหมด
เออ
กำไรอ่ะปูนเลือกกูหรือห้างนะจริงๆใช่
เฮ้ยมามามาฟังเลยดีกว่ามาฟังเลยดีกว่าจะได้ไปเล่นอีกด่านหนึงเลย
มาสู้กันเลยมา แบบบู๊เลย
มา
ปอน
ฮะ
เพื่อนกูจะเล่นด้วย
เออ
ใครวะ
ใครอะ ใครอะ
ไม่รู้อ่ะมึงไม่รู้จักหรอก
เอาเข้าคอมาดิเฮียเดี๋ยวแม่งเล่นเกียร์อีก
ไอ้เด็ก
เมื่อกี้
นะเอาเข้า
เฮ้ย
หลัง
คอมาดิ
เฮ้ยเฮ้ยอ้าว มันก็เลยเหรอ
เออจะได้รีบไปเล่นอีกด่านหนึงเลย
เออ
กูแพ้ดิอย่างงี้
กูกูออกใครก็ได้กูออกใครก็ได้
ไม่เอากูไม่ออก เหยียด
ไอ้ฟิวจังไรไม่ออกดิ
เออกูเด็กจังไร
จังไรเด็กจังไร
มันแหลมมาก
เฮ้ยเฮ้ย ไงกู กู ไอโฟนเป็นไอปูนเป็นไรปูน
เนี่ยก็มีวิธีกระโดดเลยเว้ยโคตรสูงเดี๋ยวเดี๋ยวกูกระโดดให้ดูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฟันกูมานี่มานี่ตามกูมาตามกูมา
อ่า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 ตาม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 
นี่มานี่มานี่มานี่ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม ดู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 
ดูดูดู
อ้าวกูติดอะไรวะ กูติดอะไรวะ เดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องตรงนี้ อึ๊บ
เอา
อ้าวกูยัง
ไอ้ได้ได้โดดเลย
มึงลอกกูไม่ได้หรอก
มานี่เดี๋ยวกูขึ้นให้มึงดูเนี่ย ฮึบ
ไอ้ขึ้นโคตรสูงเว้ย
โอ้โห กติกามึงทำได้เปล่าไอ้สัตว์
วายมาเว้ย ปูนไอ้ปูน ไอ้แดกเราปูน ไอ้เหี้ยโดนเหรอ
ผ่าน quest เลย
มามา
ก็ดอก
แกตัวเดียวพอใครจะไปใกล้
เอาสองตัวต่อ
ตัวเดียวไอ้สัส
อ่าแอปปูนเป็นไก่แล้วกัน
โอ้ยอะไร อย่างนี้เนี่ย
เฮ้ยปูนเป็นไก่ดีแล้วหัวใจเวียมวินจะเป็นไก่
กูไปแล้วเฮีย